สวัสดีค่ะ มาพบกับแอนอีกเช่นเคยนะคะ พอดีวันนี้แอนมาตอบคำถามของคุณสุทธิดานะคะ คุณสุทธิดาถามมาว่าคุณแอนกุ้งกำลังจะลอกคราบนะคะ จะต่างกับกุ้งที่เขาไม่ลอกคราบยังไงนะคะ เขาถามว่าจะมีวิธีดูยังไงเนาะ เดี๋ยวแอนจะจับมาให้ดูนะคะว่าระหว่างตัวที่ ใกล้ลอกคราบกับที่ตัวปกติตัวที่ไม่ลอกคราบนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ลอกคราบนะคะ เดี๋ยวแอนจับมาให้ดูเนาะ เขาจะประมาณนี้นะคะ หนึ่งเลยหัวตรงหัวนะคะ หัวเขาจะแยกนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่น่าจะเกิน1ชั่วโมงเขาก็จะลอกแล้วนะคะ แล้วก็ตรงสีนะคะ เนี่ยค่ะ สีเขาก็จะเข้มนะคะ เข้มกว่าปกติเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ แล้วก็ตัวที่ลอกคราบเขาจะไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะคะ คือเหมือนเขาอ่อนแอค่ะ พยายามอย่าไปจับ อย่าไปเปลี่ยนน้ำอะไรเขานะคะ มันมีกรณีที่แอนเปลี่ยนน้ำ ลองเปลี่ยนน้ำดูนะคะ ที่ไม่ใช่บ่อเดิมที่เขาเลี้ยงเนาะ มีตายก็มีนะคะ คือตายสัก 10% นะคะ ถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ คือตาย 10% อีก 90% ก็คือรอด ถ้าตัวไหนที่แข็งแรงแข็งแรงเนาะ อย่างตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ไม่ได้ลอกคราบนะคะ เป็นตัวปกตินะคะ สีเขาก็จะเป็นสีธรรมดา ไม่ได้เข้มเนาะ นี่ค่ะ หัวเขาก็จะไม่แยกนะคะ วันนี้ก็มาตอบคำถามของคุณสุทธิดานะคะ เอาเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะ คือใกล้เวลาเขาใกล้จะลอกคราบเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่กล้าจะเกินชั่วโมงหรือว่าน่าจะ 30 นาทีค่ะ ถ้าเขาได้นอนท่านี้แล้วนะคะ เขาจะลอกคราบเนาะ ตัวที่ไม่ลอกคราบก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอนจับมาให้ดูใหม่ ก็คือจะคนละสีนะคะ นะคะ สีตรงท้องก็จะถ้าเป็นตัวลอกคราบก็จะเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำอยู่ในบ่อเดิมเขานะคะ พยายามอย่าใช้น้ำอื่นเนาะ ถ้าเป็นแอนจะไม่ใช้น้ำอื่นนะคะ จะเป็นน้ำในบ่อนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาคลายข้อสงสัยนะคะว่า ดูยังไงนะคะ ลักษณะก็คือจะประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นตัวใกล้คลอดเขาโทษทีค่ะ ใกล้ ลอกคราบนะคะ เขาก็จะมีรอยแยกตรงหัว แต่ถ้าเป็นอยู่ในลักษณะนี้พยายามอย่าไปจับเขานะคะ เพราะว่าเขาใกล้จะลอกคราบแล้วเนาะ เพราะไม่งั้นเราไปจับเนี่ย เขาจะดิ้น บางส่วนเขาอาจจะหลุดหรืออาจจะหักได้ อาจจะขาดได้เนาะ โอเคค่ะ วันนี้มาตอบคำถามของคุณสุทธิดานะคะ หวังว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครนะคะอยากจะให้แอน ทำคลิปอะไรหรือว่าอยากจะให้แอนตอบปัญหาอะไรเนี่ย คือจะโทรมาสอบถามก็ได้หรือ inbox ก็ได้ หรือจะตอบใต้คอมเมนต์ของ YouTube นี่ก็ได้นะคะ คือถ้าแอนตอบได้คลายข้อสงสัยแอนก็จะมาตอบให้เพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณนะคะคำถามของคุณสุธิดานะคะ ที่อยู่ใน Facebook นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ